กล้วยไม้ดีประเสริฐ
ป้ากล้วยไม้ครับ เวลามีงานสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยครับชุมชนได้ไปช่วยเหลือเกี่ยวอะไรในวัดบ้างไหมครับ
พูดถึงว่ามีงานในวัดเหรอ
ครับผม
ก็มีชาวบ้านก็ไปช่วยกันจัดงานในวัดได้มีอยู่
ครับผมครับ ช่วยกันเข้าว่าป่าเนี่ยครับ
ก็มีแล้วแต่พระป่ากฐินแล้วแต่งานวัด
แล้วจัดบ่อยไหมครับ
ถ้ากฐินก็ปีละครั้งพระป่าก็นานๆไม่มีแบบแล้วแหละ
แล้วโบสถ์ที่เขาสร้างตรงนั้นนะครับที่เขาล็อกไว้ไม่ให้เราขึ้นนะครับทำไมเขาถึงไม่ให้เราขึ้นครับ
ถ้าเราจะขึ้นไปศึกษาอะไรต้องบอกเขาเพราะเดี๋ยวของเขาหาย เราจะขึ้นไปไม่ได้
มีเห็นมีพระพุทธรูปองค์เดียวไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างบนเยอะ มันจะเป็นชั้นสามนะ แต่คือของก็เคยหายไง
อ๋อครับ
ไอ้นั่นยังหายเลยที่กั้นน่ะ จะบอกให้ไม่ใช่หายแต่พระ
<laughs> โอ้ แสดงว่า
กรงเหล็กข้างหน้าน่ะหายเพิ่งจะซื้อมาใหม่
งัดไปช่างขาย
จ้ะ
แล้ววัดลำผักชีนี่สร้างมานานแล้วหรือยังครับ
โอ้ยตั้งสาม สามสิบกว่าแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว ประมาณสามสิบห้าแล้ว
เห็นวัดเป็นแค่รูป รูปทรงเป็นแค่สี่เหลี่ยมทางยาว
ข้างในได้เดินเข้าไปไหม
เดินเข้าไป
สุดทางเลยนะ
เจอลงศพเลยไม่กล้าเข้าไป
อืมเข้าไปข้างใน
ไอ้ที่ที่เขาเผาศพเขาเรียกว่าอะไรนะ
เมน
เมน
เมนเผาผีน่ะ
เอ่อคุณป้าคิดว่าสภาพแวดล้อมวัดวัดลำผักชีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ที่อยู่ของประชาชนเหรอ
แบบสภาพแวดล้อมโดยรวมอะครับ
หรือว่าทางวัด ก็อยู่ดีสบายนะแต่เราก็ไม่ได้ ก็มีขโมยกระโจนเป็นปกติเรื่องธรรมดา
แล้วร้านป้าโดนบ้างไหม
ก็ตู้น้ำมันยังงัดเอาไปเลย
โอ้โห ข้างหลังนี่เป็นบ่อปลา
เลี้ยงปลานิดๆหน่อยๆไว้กินเศษอาหารทิ้ง บุหรี่ตัวนึง
คุณป้าคิดว่ามี ที่ร้านคุณป้าอยู่ใกล้ๆวัดอย่างเงี้ยดีมั่งหรือว่ารู้สึกยังไง
ก็ดีเวลาคนมาทำบุญทำอะไรก็ขายดีอยู่นะ
แบบว่า อ๋อ
เข้าพรรษาสงกรานต์ขายดี
ครับผม ป้าไปที่วัดบ่อยไหม
ถ้ามีงานไปทุกครั้ง
ถ้ามีงานบ่อยว่างๆไม่ค่อยได้ไป
แต่ถ้าวันธรรมดาไม่ไปอ่ะใส่บาตรหน้าบ้านเอา
<laughs> มีอะไรถามไหมบ้าง ก็ฮะ ไม่รู้จะถามแล้วเขียนไว้แค่นี้
อืม
ก็อืม เออคิดไม่ออก คิดหน่อยเนาะ มาที่นู่นเลย หมดแล้ว อืม
แล้วเจ้าเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี่คือเพิ่งเปลี่ยนหรือว่าเป็นมานานแล้วครับรู้ป่ะครับ
ถ้าอาจารย์ยุทธดั้งเดิมเขาเป็นมาก่อนแล้ว แต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนให้องค์ใหม่อยู่ แต่เขายังไม่ได้แต่งตั้งเป็น ทางการละมั้งแต่รู้สึกว่าเขากำลังทำกุฏิให้อยู่นะ ที่สร้างใหม่ตรงนั้นนะเขาทำให้อยู่
รู้สึกข้างในข้างๆเมนมันจะมีเรียนกศนด้วยใช่ไหมครับ
ทุกทุกอาทิตย์
เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ป่ะครับ
วันอาทิตย์วันเดียวกศน
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
เขาชื่อ เราเรียกเขาแต่หลวงพ่อหลวงพ่อเขาชื่ออาจารย์ยุทธเราก็เรียกแต่อาจารย์ยุทธอย่างเดียวเลย
อ๋อหลวงพ่อหรืออาจารย์ยศนะ
เออ
แล้วพระในวัดลำผักชีนี่มีเยอะมากหรือเปล่าครับ
โอ้ยนู่นเกือบสี่สิบนู่น ที่เขาสร้างไว้นั่นสามชั้นเห็นแล้วเปล่านั่นน่ะเต็มหมด
ด้านหลังกุฏิเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเขาเพิ่งสร้างเสร็จ
แล้วไม่ทราบว่าเจดีย์ตรงหน้าวัดเนี่ยครับเพิ่งสร้างใช่ไหมครับ
สร้างมาปีที่แล้ว มันเป็นของเจ้าของที่เขา
อ๋อเจ้าของที่
ของที่เขาเป็นพระแล้วเขาเสีย คงจะกระดูกมาเก็บไว้ที่นี่ ของเจ้าของที่
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณมากครับ
เอ่อถ่าย